สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม PG Channel นะครับ วันนี้ผมมาลงสตอรี่ที่ 24 ของ All Star นะครับผม ซึ่งสตอรี่นี้มันจะเป็นของทางด้านของวันพีของ Sky p i e นะครับ ก็ วันนี้นะฮะเราก็จะมา เล่นสตอรี่นี้กันนะครับผมก็ผมยังไม่เล่นผมยังเล่นไม่จบสตอรี่นี้เลยนะครับผมก็จะ มาเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผมมาฮะ เราจะ เริ่มเล่นอย่าง speedrun คือเราจะตั้งจะตัดช่วงไปเยอะมากนะครับสำหรับช่วงแรกๆเพราะว่าเรานั้น คือเราต้องตัดช่วงไว้เว้ยคือแบบว่าไงดีคือช่วงเนี้ยให้ผมพูดตามตรงกันปะ All Star ไม่อัปเดตยังไม่อัปเดตเลยฮะคือตอนนี้ ID หลักผมก็ quest damage ตันเป็นที่เรียบร้อยซึ่งผมนั้นก็ต้องไปสร้าง ID ใหม่แล้วก็อาจจะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูด้วยว่าไอตอนที่ผมนั้นนั่งฟาร์มสร้าง ID ใหม่ซึ่งผมนั้นยังมี คอนเทนต์ของ ROV ไต่ rank อีกซึ่งผมก็ยังไม่ได้ทำเลยซึ่งผมนั้น เพิ่งขึ้นแพลตินัมขีดเดียวเอ้ยเพิ่งขึ้นแพลตินัมครั้งแรกนะครับผมก็ คือครั้งแรกในชีวิตตูที่ตูเล่น ROV แบบจริงจังนะฮะอันนี้เรามาพูดแบบบ่นๆเฉยๆบ่นความรู้สึกว่าช่วงนี้ผมทำอะไรมั่งนะฮะ ตอนนี้ผมนั้นก็ ก็ตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปนะว่าผมวันนั้นวางตัวละครจากทางStar Plus นะฮะ ซึ่งก็ ตอนนี้ทาง roblox ก็ได้เอาทาง All Star ได้เอา Star Plus ออกไปแล้วทุกคนนะก็อาจจะไม่มีตัวนี้ให้ท่านผู้ชมสุ่มกันใช้อีกแล้วนะฮะ คนคงจะต้องหาอุซุยเทนเงินนะผมหรือท่านอุซุยของเรานะฮะอุซุยฮะคือหาพี่แกให้เจอแล้วให้ ใช้พี่แกยัน ให้จบ story นี้แล้วก็เลิกใช้อ่ะแค่นั้นแหละคุณดู นะฮะแล้วก็หาตัว TS ตัวใดสักตัวหนึ่งก็ได้ ที่ไม่ใช่อุลุยอ่ะอุลุยธาตุมันเนี่ยมันธาตุมันมีธาตุอ่ะ แต่มันก็ต้องใช้อ่ะอุลุยอ่ะช่วยไม่ได้ฮะทุกคนดู ตีไม่คูณ2ด้วยใส่ออฟไฟทุเรศมากเลยคุณดู โอเคเดี๋ยวเรานั้นจะตัดช่วงไปนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันได้เวลาฟาร์มเงินนะฮะเราตัดช่วงไปเลยนะผมไปฮะโอเคครับตอนนี้ครับผมได้ เข้าสู่ wave ที่9แล้วนะครับผมก็ เราจะ ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆนะฮะคุณดูนะฮะเราจะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับเอาง่ายๆ ตอนนี้ก็เกมค้างนะครับผมใช่ฮะเกมมันค้างนะครับคือมอนมันเยอะเกินไงผมโทรศัพท์ผมก็รับไม่ไหวนะคุณดู มันรับไม่ไหวตอนช่วงตัวอัดคลิปไปแหละฮะ คือผมก็จะตัดไปช่วงเฉพาะเพราะมันมีช่วงนึงที่แหลกมาก ตูก็ไม่รู้ไงว่าตูเล่นไปได้ไงก็ไม่รู้อันนี้สงสัยกับตัวเองอยู่เหมือนกันไม่ใช่มันจะหลุดแล้วคุณดูเฮียละ มันจะหลุดแล้วอ่ะ ทันปะวะ ทันอยู่เฮีย ทันอยู่ ไอ้เชี่ยเกือบหลุดเฮียเกือบหลุดคุณดูเกือบหลุด มันเกือบหลุดอ่ะ เฮ้ยก็เสียวเลย เกือบหลุดระยะตีครับผมเกือบแล้วเอ้ ตัววางโจรไว้ตรงนี้ก่อน ผมเอาโจรเนี่ยคือโจรมันไม่ได้ชนะธาตุหรือแพ้ธาตุนะฮะมันแบบกลางๆอ่ะคือหยิบโจรมาเล่นก็ได้ฮะคนดู ผมเลยก็จะเอาโจรมาแบบ มาเคลียร์มอนนะฮะอัพ3ขั้นนะครับผมเพื่อมันเป็น Full LE นะฮะแล้วก็ให้มันเคลียร์มอนไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้คือวิธีการเล่นของผมนะแต่พวกนี้ไม่เป็นตัวจาก Star Pass ไว้ท่านผู้ชมต้องรอ Star Pass ของซีซั่น2แล้วล่ะฮะเพราะว่า Star Pass ของซีซั่น1คือมันจบลงแล้วครับผม มันน่าจะจบแล้วล่ะไอ้ Star Pass อ่ะ ซึ่งท่านผู้ชมก็ทำใจฮะเอาง่ายๆทำใจ คืออันนี้รอบนี้ผมจะลองเล่นแบบไม่ใช้บูมานะฮะซึ่งถ้าหากผมไปเล่นแบบปกติหรือไปเล่นคนเดียวเนี่ยผมจะใช้บูมานะครับผมในการเล่นนะฮะ ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกตูลืมวางฮะ <laughs> ผมลืมวางเว้ยแล้วตอนนี้ผมกำลังจะวิ่งไป วางหนวดดำนะแต่กูแหลกมากเลยคนดูไอ้แค่กูแหลกชาติ กูแหลกแบบนี้กูแหลกแบบนี้โอ้ยโอ้ยแหลกโว้ย ไอ้คนที่มีความสูงสูงมึงก็ไม่ค่อยจะแหลกกันหรอกแต่ตูโทรศัพท์ไงมึงเข้าใจตูสภาพตูด้วยนะ ตูเข้าบอกไอ้แบบอนิเมะไฟเตอร์ไม่ได้ตูบอกแค่นั้นไหนตูขนาดตูเล่นไปเยอะแล้วนั่นน่ะ ตูเล่นไปเยอะแต่ตูแหลกอะคิดดูดิ นั่นโหลดแมปด่าอะไรเยอะแยะไปหมดเลยหมดตัว ผมก็จะหาแมปอื่นเล่นแหละแต่ตอนเนี้ยไอ้ตอนที่อัดอยู่เนี่ย เน็ตตูไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะ <laughs> คือเน็ตตูไม่ค่อยจะดีอะเน็ตตูมันจะไปช่วงดีประมาณช่วงเช้าๆประมาณตีสี่ตีห้า <laughs> โอ้โห ไอ้แค่ช่วง2 ทุ่มคือแบบเน็ตล่มแล้วคนดู โอเคฮะซึ่งเรานะอาจจะไม่ได้เล่นมุกหรือมุกอะไรมากมายนะครับผมเพราะว่าเรานั้นก็เล่นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับผม เราจะว้าร์ปเข้าไปสู่ตอนที่เราบวกกับบอสเลยผมไปตีบอสครับผมไปฮะโอเคครับนี่คือ wave ที่15แล้วนะผมเราตัดมาเร็วมากเลยนะฮะ นี่คือบอสของด่านที่4ฮะ มันเท่มันก็โอเคมันก็คมเผาสกายเปียมันก็ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ มันใช้ได้นะ ใช้ได้ดีด้วยไอเวน แล้วเลือดมันกี่ล้านวะ เมื่อกี้เอ็มว่าผมก็ลืมดูอันนี้มันประมาณ5ล้านใช่ไหม ไอ้แค่มันก็มันทั่วไปอ่ะคนดูมันทั่วไปมากเลยนะฮะ5ล้านนะฮะ5ล้านเสร็จปุ๊บแล้วไอ้ฝั่งทางนี้มึงกี่ล้านอะไรเนี่ย ไม่เท่าไหร่ด้วย ไม่กี่ล้านไม่กี่ล้าน5ล้านเองตัวโคนมันเอ๊ะเมื่อกี้นี่เป็นตัวโคป่ะผมก็ลืมดู เดี๋ยวบัฟก่อนแล้วกันนะฮะ นี่ท่านผู้ชมฮะเห็นบาร์ครบ8ตัวแต่บาร์ตัวอัพไม่ตันนะเว้ยตูบอกไว้ก่อน <laughs> บาร์ตัวอัพไม่ตันอ่ะ <laughs> มันจะมีตัวเดียวตัวเดียวเดียวมันจะอัพไม่ตันเว้ยโคตรแย่ ความเศร้าตัว มันแม่งอยู่ใกล้ๆเท้าแท้ๆแต่มันไม่ตี คือแบบมาโลก2คือ story แม่งยากตรงที่มันไม่ตีตัวที่มันไปไกลนี่แหละมันไปตีตัวด้านหน้า <laughs> มันต้องไปปรับให้แบบมันตีล้าตีเลือดตัวที่น้อยเลือดที่น้อยกว่าถึงมันถึงจะโจมตี อยู่สต็อปเกตอ่ะ <laughs> แม่งเอ้ย แม่งเหนื่อยใจชิบเป่งเลย ตัวไม่ก็โคตรใหญ่นะตัวนี้เนี่ยเก่งฮะแต่ใช้เงินอัพแม่งโคตรแพงเลย20,000 กว่า เยอะกว่าอูริวอ่ะเอาง่ายๆอ่ะอูริวคือแบบ มันเยอะนะไอ้ตังอัพอูริวมันเยอะอยู่ใช้เยอะประมาณแค่2 ล้านติดๆแม่งก็อัพ max ได้แล้วแต่นี่มัน2 ล้านกว่า เกินจะ3 ล้านเลย <laughs> คือมันก็โคตรจะแพงเลยแต่ว่ามันไม่เสือกดีชาตินี่แหละมันดีชาติเลยเนอะ มันมาจากตัวละครจาก Fate Series ครับผมคิริซึมุนะฮะ เป็นพ่อบุญธรรมใช่ปะพ่อบุญธรรมของ อิบิยาชิโร่นะฮะก็ถ้าหากท่านผู้ชมอยากรู้ว่าตัวละครนั้น มีเนื้อหลังปู story มาไงก็ไปหาดูกันเองนะผม Fate Zero และ Fate Stay Night มึงเล่าทุกภาคมีภาคไหนก็ลองไปดูกันเอาเองแล้วกันนะ Route Heaven Feel Route Stay Night Route Unlimited Blade Works ทุเรียนไม่หมดหรอกแต่ Heaven Feel แม่งเยอะมากคุณไปดู Heaven Feel ได้ คุณน่าจะรู้สิ่งที่เรียกว่าซาดิสอะ มันไม่ได้ซาดิสว่ามันยันเดเลชัดๆเลย ผมก็ไม่รู้จะสรรหาคำพูดยังไงนะแต่ว่าไปนั่งดูกันเอาเองแล้วกันนะ ผมก็ไม่อยากไปนั่งดูอะไรอย่างนั้นหรอกเพราะผมนั้นไม่ชอบ นะฮะ ผมเป็นพวกที่ดูอนิเมะแบบเขาเรียกแบบใช้ชีวิตประจำวันไปเรื่อยๆผมชอบดูแบบนั้นมาก นะครับเพราะว่าผมจะเป็นสายแบบนั้นไง แต่ถ้าคุณเป็นแบบเฮ้ยสายแบบ ไอ้อย่างนั้นแหละไอ้ที่ผมพูดไป สาย Fate Stay Night ก็ไปดูกันได้ฮะหมูมันฉากไอ้ช่างมันแม้แต่ไปแค่สูตู้ก็ยังไม่ได้ดูเลยดูไม่จบด้วยเขาบอกว่าแม่งดุมากค่ะซีซั่น2ดูเห็นแต่อุซุยเทนเนียนฮะ <laughs> คือแค่ฉากอุซุยเทนเนียนที่ถูกตัดจาก YouTube เอาอ่ะที่มันตัดมาให้อ่ะ ที่แม่งก็ผิดลิขสิทธิ์แล้วผมก็นั่งดูอ่ะเว้ยแม่งฉากแอคชั่นดูดีมากสุดยอดมากแค่นั้นแหละ จบ <laughs> โอเคเรามาคุยเรื่องกันแค่นี้เนาะคือคลิปโอเนี่ยผมไม่รู้จะใช้กี่นาทีในการอัดจบนะฮะ คือเล่นจบทุก story อ่ะกูไม่รู้จะใช้กี่นาทีนะฮะไอ้พวกนี้ก็เลือกกี่ล้านก็ไม่รู้นะฮะคุณดู แต่ที่จริงผมก็รู้แล้วล่ะตัวรู้ตั้งแต่ไอ้ story ที่แล้วว่ามัน60 ล้านนะไอ้นี่ก็ไม่ต่างกันละมั้ง คือไอ้ story ที่แล้วคืออีกด่านหนึ่งอะไอ้ด่านตอนนี้คืออันนี้คือด่านที่4นะฮะคุณดูไอ้ด่านที่4เนี่ยคือ60 ล้านแน่ๆเพราะว่าไอ้ story ที่แล้วมันประมาณ52 ล้าน58 ล้าน58 ล้านมันน่าจะเพิ่มมาประมาณสัก2 ล้านอะ น่าจะเพิ่มมานะ คือทุกคนผมบอกเลยว่าไอ้พวกนี้แม่งหนังเหนียวมาก คือทุกคนจะรู้สึกว่ามันยืดนะฮะ มันยืดไม่ใช่เพราะว่ามอนมันเยอะหรือตีมอนไม่ตายนะฮะ มันยืดเพราะบอสฮะ บอสแม่งเลือดเยอะศาสตร์นะฮะ คือมันเยอะเกินไปแล้ว มันเยอะไปแล้วคน มันเยอะมาก ตีไม่ตายครับ ตีไม่ตายจริงๆ ผมพยายามตีไปแล้วเว้ย เอาง่ายๆเดี๋ยว เราต้องตัดช่วงดีไหมเนี่ย ดูตัดเยอะมากเลยเนี่ยตัดช่วงเนี่ย <laughs> เอางี้เราตัดช่วงไปช่วงที่แบบ ตูตีมันตายแล้วกันนะ ไปครับผม ตัดช่วงครับ โอเค เมื่อไหร่มันจะจบ โอเคจบแล้วครับผม วันนี้ฮะ เราจบคลิปเคลียร์เท่านี้ซับเมื่อไหร่ล่ะ เดี๋ยวเรานั้นจะพาทุกคนไปดูอีก story หนึ่งนะครับ โอเค อันนี้คืออีกด่านหนึ่งนะครับผมก็เราจะมา reaction กับตัวทางด้านของโมเดลบอสนะฮะ ให้พูดตามตรงนะเย่กูไม่ถูกใจมันว่ะ <laughs> ไอ้เชี่ยโมเดลบอสแม่ง โอเคฮะ เอาเป็นว่าผมก็ชนะแล้วกันเนาะทุกคนนะ โอเคฮะ ไปสู่อีกด่านเลยนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราถึง ด่านสุดท้ายของ story ที่ 24 ของสกายเปียแล้วนะผมก็คือเราน่าจะเจอกับทางด้านของตัว God Enel นะครับผม ซึ่งเราน่าจะเอาไปต่อในคลิปวิดีโอหน้า คลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงนี้ผมฝากกันแล้วกดติดตามให้ช่อง PG Channel กันด้วยนะครับ นะฮะ โอ้ยตูก็ เน็ตไม่ค่อยดีนะฮะ ตอนนี้เราก็ ค้างครับ ใช่ค้างอยู่ครับ เอาไว้เจอกันใหม่ผมไปครับ โอ้ยถูจะปิดคลิปแบบมีความสุขสักที